สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวดีของนางเอกเจ้าบทบาทนุ่นวรนุชที่ล่าสุดกำลังจะมีผลงานใหม่กับทางช่อง สาม ที่แค่ชื่อเรื่องก็แซ่บจี๊ดแล้วล่ะค่ะ กับเพื่อนรักเพื่อนริษยา แถมแค่เห็นกลุ่มเพื่อนๆ ก็ชวนตาค้าง เพราะว่ามีนางเอกร้อยล้านอยู่ในก๊วนด้วยล่ะค่ะ
ทำเอาเลนส์กล้องโฟกัสแทบไม่ถูกเมื่อผู้จัดพินิจอรพันธ์แห่งโพลีพลัสเรียกรวมพลสามนางเอกสุดฮอตนุ่นวรนุชหมวยอินเตอร์คริสหอวังและสาวสวยพริกขี้หนูเสียงดีลีเดียสรันรัตน์มา fitting ประชันความฟรุ้งฟริ้งแบบไม่เกรงใจใครในวัน fitting ละครเพื่อนรักเพื่อนริษยาเรื่องราวในวงการมายากับความอิจฉารักโลภโกรธหลงที่ทำให้ความเป็นเพื่อนของทั้งสามแตกคอซึ่งงานนี้ใครที่คิดถึงแม่ลำยองก็จะไม่ผิดหวังเมื่อความเผ็ดแซ่บจะกำลังคืนจอ นางเอกนุ่นเล่นเป็นนางเอกสาวไฮโซ มีเหตุต้องปะทะกับอดีตเพื่อนรักคริส นักข่าวบันเทิงที่มีความทะเยอทะยานสูง ที่กำลังทำข่าวเช้าของนักร้องสาวคาเฟ่ มุ่งคว้าดาวอย่างสาวลีเดีย โอ้ my god ฟังแค่นี้ก็แซ่บกระหายน้ำ แถมพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก อย่างก้องกรุณ ที่ต้องมาประชันกับสามสาวแซ่บ วันนี้น้องใหม่จอแก้วอย่างสาวคริส ที่กระโจนมาลงจอเรื่องแรก เกิดอาการตื่นเต้นไม่น้อย เพราะมีนักข่าวหลายสำนักมารอต้อนรับตั้งแต่วัน fitting อบอุ่นจนบอกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ
รู้สึกเครียดมากเพราะว่าไม่ได้ใส่นี้มานานมากแล้วค่ะ
มือสั่นไปหมดเลยอะค่ะ แบบเข็มขัดใส่ไม่ถูกเลย
เอ๊ะทำยังไงอะไรอย่างงี้แต่ว่าแต่ว่าพอเราแต่งแล้วเนี่ยเราเราดูโอเคกันเนอะ
<laughs> ผ่านไปเลยก็ได้ ดูละครเรื่องนี้แล้วเราจะชอบเพราะว่ามันไม่มีแล้วไงนางเอกที่แบบร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เราไม่ยอมนางเอกก็ต้องลุกขึ้นมาสู้
ข้อสำคัญเรื่องนี้มันเอ่อเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง
อืม
ก็เลยแบบโอ๊ยตื่นเต้นมาก มาถึงก็เมาส์เลยค่ะ ทอดไปเลย